สวัสดีค่ะ วันนี้ติมจะมารีวิว นี่ อ้าว <laughs> ไม่ได้มุกนะ ไม่เห็น <laughs> เป็น Brownie Memorize เขาบอกว่าเป็นร้านดัง ร้านดังจากเชียงใหม่ แล้วก็มาขายที่กรุงเทพนะคะ Memorize Brownie Shot Homemade Daily นะคะ ทำสดใหม่ทุกวันนะจ๊ะ อันนี้ติมไปได้มาจากที่เซนทรัลลาดพร้าวนะคะ ก็อยู่ชั้นล่างอะ <laughs> ชั้นล่างสุดอะ เออ คนเยอะมากนะคะ แล้วก็คนก็ซื้อตลอดเลย นี่ แล้วข้างในนะจ๊ะนี่ อันนี้คือด้านในนะคะ ก็จะมีสิบถ้วย สิบถ้วยน้อยนะ แล้วก็มีนม แล้วก็มีนมอันนี้ เอาไว้กินกับ เอาไว้กินกับไอ้แก้วๆนี่แหละ เออ มา เดี๋ยวเราลองชิมกัน สิบอันก็เหมือนกันหมดแหละ แต่แค่ให้กินทีละแก้ว หนึ่ง หนึ่งแก้วก็เป็น เป็นหนึ่ง หนึ่งแท่งเล็กๆอ่ะ หนึ่งแท่งเล็กๆนะคะ <coughs> แล้วก็ใส่ ใส่นมเข้าไป เดี๋ยวลองแกะก่อนนะ อุ๊ย นมมันมีความแบบ เป็นนมอ่ะ แต่ขอชิมรสชาติก่อน เฮ้ย ก็นมจืดอะ <laughs> รสชาตินมจืดนั่นแหละ เออ นึกว่ามันจะเข้มข้นกว่านะ แต่มันก็มันๆอร่อยนะ เฮ้ย ไม่ใช่ มัน มันเป็นนม นมแล้วก็ใส่เหมือนแบบ เหมือนใส่ครีมอะ ผสม ผสมครีมอะ อืม มันมันมัน เออ นึกว่ามีแต่นมจืด แต่มัน มันมันมันอะ เหมือนใส่ครีมอะ ใส่ครีมลงไปอะ นี่นะจ๊ะ เดี๋ยวเรากินใส่แก้วช็อต เริ่ม นี่ หนึ่งช็อต เดี๋ยวต้องกระดกกินนะ ต้องกระดกกิน กำไป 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 อุ้ย หกเลย เริ่ม อืม ไม่ <laughs> Brownie ไม่ร่วงว่ะ อืม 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 เว้ย ช็อกโกแลตเข้มข้นอยู่นะ แต่เราก็ว่านม เราว่าไอตัวนมนี่อร่อยนะเนี่ย อืม work work ช็อกโกแลตเข้มข้นมาก อืม อืม ราคานะ ราคากล่องหนึ่งก็ ร้อยสามสิบเก้าบาท นะคะ ร้อยสามสิบเก้าบาท เฮ้ย อร่อยอ่ะ อร่อย อร่อย เอาไว้กินเป็น ขนม เอาไว้กินเป็นขนมหวาน อร่อยมาก ไปหาซื้อกันได้นะจ๊ะ มีหลายสาขา ถ้าใครอยู่ใกล้สาขาไหนก็ไปซื้อสาขานั้นละกัน อันนี้ไม่ได้ตังค์นะ อันนี้โปรโมทเพราะว่าเห็นใน TikTok <laughs> นะคะ ก็เลย เออไปเที่ยวเซ็นทรัลก็เห็นร้านนี้พอดีก็เลย ลองซื้อมาเลยนะคะ มีหลายสาขานะในกรุงเทพนะคะนี่โอเคสำหรับวันนี้นะคะ Enofear Channel ไปแล้ว วันนี้เรามาแค่รีวิวเจ้าตัวนี้นะคะ ใส่นมกินกับนมที่เขาให้มา อร่อย ไปลองกันได้ ไม่แพงมาก ร้อยสามสิบเก้าบาท จัดไป วันนี้ไปก่อนแล้ว บุบุย
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ติมด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ